มีสิทธิ์ที่จะใช้คำไหนดีคะครู วันนี้นะคะอยากจะพูดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดต่าง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบอ่ะคำนี้มันเท่ากับคำไหนในภาษาอังกฤษ มันก็คือคำว่า entitled to entitled to นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากค่ะ มักจะใช้กับกริยา verb to be ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมติพลอยอยากจะพูดว่าทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ ภาษาอังกฤษนะคะก็คือ Each person is entitled to express themselves freely พูดพร้อมกันอีกครั้งค่ะ Each person แต่ละคน each person is entitled to มีสิทธิ์ที่จะ express themselves freely express themselves นะคะ แปลว่าแสดงออกถึงตัวตนความเป็นตัวเองอย่างเช่นแบบคิดยังไงก็แสดงออกแบบนั้น express themselves แน่นอนถ้าพลอยอยากจะแสดงออกความเห็นของพลอยพลอยจะพูดว่า express myself express myself แล้วก็ freely ค่ะ freely แปลว่าอย่างอิสระอ่ะอีกครั้งพร้อมกันนะคะ Each person is entitled to express themselves freely. Each person is entitled to express themselves freely. คุณพูดอย่างมั่นใจได้เพราะอะไรคะ เพราะเราฝึกพูดช้าๆแล้วเราก็ฝึกพูดเร็วค่ะ <laughs> เพราะเราฝึกพูดช้าๆแล้วเราก็ฝึกพูดเร็วค่ะ <laughs> อยู่ดีจะมาพูดเร็วไม่ได้ค่ะทำยังไงคะครู ก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมานะเน้นตรงที่คุณอยากฝึกค่ะ อ่ะ ประโยคต่อไปค่ะ ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในเรื่องที่ตัวเองอยากทำแน่นอนภาษาอังกฤษนะคะคำว่าตัดสินใจรู้ไหมคะ อ่ะไม่รู้มาดูตัวอย่างทั้งหมดเลยค่ะ Everyone is entitled to make their own decisions. อีกครั้ง Everyone ทุกๆคน is entitled to มีสิทธิ์ที่จะ make their own decisions คำว่า decisions มี s ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการตัดสินใจของหลายๆคนเนาะ make their own decisions make their own decisions สังเกตดีๆนะคะ everyone ทุกๆคน แต่ว่าเราจะใช้แบบความเป็นเจ้าของก็คือ their นะคะ ก็คือของทุกคน อีกครั้งพร้อมกันค่ะ Everyone is entitled to make their own decisions การที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ แล้วฝึกพูดตามอ่ะ มันทำให้เราชินกับเสียงใหม่ๆค่ะ พอเราไปฟังสื่ออื่นๆ เราก็จะได้ยินมากขึ้น เพราะเราฝึกค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ สมมติว่าคุณเป็นเจ้าของโรงแรม และคุณอยากจะบอกลูกค้าที่เช็คอินก่อนหน้านี้ว่า แขกทุกคนที่เช็คเอาท์ก่อนเวลาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ refund ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืนนะคะ Hotel guests who checked out early are not entitled to a refund. แขกคือแขกหลายคนเนาะที่มาพักโรงแรม เราจะใช้คำว่า hotel guests hotel guests guests เนี่ยจะออกไงวะ ออก s ไปเลยค่ะ hotel guests ผู้ซึ่งเช็คเอาท์ก่อน who checked out early who checked out early Are not entitled to a refund. Are not ทำไม are ล่ะครู Yes มีกี่คนคะหลายคน A refund ก็คือเงินคืนนั่นเอง ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าคำว่า is entitled to จะใช้ยังไงในประโยคนะคะ ทีนี้ฝึกพูดกับพลอยอีกครั้งนะคะสามประโยคพร้อมกันค่ะ Each person is entitled to express themselves freely. Everyone is entitled to make their own decisions. Hotel guests who checked out early are not entitled to a refund. If you're watching this video, you're entitled to a 20% discount on all product of EnglishSmile. Hurry up, it's valid until 25th of January. Happy Chinese New Year to all of you. เมื่อกี้ลองฟังกันออกไหมคะ แปลค่ะแปลค่ะ คุณดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนลด 20%นะคะสำหรับทุกๆคอร์สใน EnglishSmile นะคะหมดเขตก่อนวันที่ 25 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ เป็นของขวัญสำหรับวันตรุษจีนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ซินเจียยู่อี่มีหนี้ต้องใช้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย อะไรวะ